สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้พบกับพวกเรางานประชาสัมพันธ์สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ดิฉันนางสาวเพ็ญพัฒน์จองคำ คนงาน
และผมวิกันทากาศนักประชาสัมพันธ์ผู้ดำเนินรายการวันนี้นะครับ
ค่ะ ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งค่ะ ซึ่งในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ทางอำเภอท่าสองยางได้กำหนดจัดกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้ายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร Big Day เป็นการเลือกตั้งทั่วไป พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และให้ประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง ทั้งนี้นายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้มอบหมายให้นายสุภกิจศรีด้วง พร้อมด้วยพนักงาน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้ายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร Big Day ในครั้งนี้ค่ะ
ครับคุณพิญญาพัฒน์องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสที่จะมีในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เขตเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ด้วยนะครับสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องต่อไปเป็นการอนุรักษ์ความเป็นไทยส่งเสริมสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยเป็นนโยบายของรัฐบาลผ้าไทยใส่ให้สนุกขอเชิญชวนข้าราชการหน่วยงานของรัฐเอกชนประชาชนร่วมสวมใส่ผ้าไทยแสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทยเพื่อสืบสานตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งเตือนสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทางหลวงหมายเลข สิบสอง สายตากแม่สอด ช่วงระหว่างกิโลเมตรที่ ห้าสิบหกจุดสี่สามศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหกสี่ศูนย์ ระยะทางรวม หนึ่ง กิโลเมตรกับอีก สองร้อยสิบ เมตร บริเวณตลาดมูเซอร์เก่า ถึงตลาดมูเซอร์ใหม่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ เนื่องจากมีการปรับปรุงผิวจราจร จากผิวราดยางเดิม เป็นผิวคอนกรีต จึงมีความจำเป็นในการจัดช่องทางจราจร ให้รถวิ่งสวนทาง ระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจส่งผลทำให้การจราจรติดขัด และมีความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ หากมีข้อขัดข้องในการใช้เส้นทาง โปรดแจ้ง หนึ่งห้าแปดเก้า หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้การประชาสัมพันธ์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละรายการเสียงตามสายก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ